สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมนกครับจาก Thai Defensive Training นะครับก็วันนี้เราก็อยู่ที่สนามยิงปืนนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ Trigger Control นะครับก็มีเพื่อนๆส่งเข้ามาถามการเรื่องเกี่ยวกับการ Trigger Control ถามว่าไกแต่งช่วยไหมไกแบบแพงๆที่ไกนิ่มๆช่วยไหมถ้าถามผมช่วย แต่ว่า ด้วยความเป็นจริงแล้วอ่ะ คนยิงสำคัญที่สุดนะครับด้วยการ Trigger Control รู้จังหวะ Reset เอ่อรู้ว่าถอยนิ้วออกไปเนี่ย ไปไกลแค่ไหนเราจะไม่ ดึง trigger แรงๆ เราจะไม่ตบ trigger นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน แล้วเราก็มาดูว่า คุมคุม trigger ให้ดี มันสามารถทำให้ยิงปืน recoil นิ่มขึ้นไหมมีอะไรแบบว่าช่วยในการยิง follow up shot การอะไรอย่างนี้เอ่อ improve ตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับ ตามไปดูกัน อ่านะครับก็ก่อนอื่นก่อนจะสาธิตเรามา เคลียร์ปืนก่อน เพราะว่าอาจจะต้องหันผ่านหน้าตากล้องบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ make sure นะ make sure สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าปืนเราเคลียร์ อ่าให้เพื่อนๆดูกันหน่อยนะ นะครับ ก็เราจะมาพูดถึง เดี๋ยวผมเอาสลิงออกก่อนแล้วกันนะ มันจะได้ไม่บังเพื่อนๆนะ นะครับก็ พูดถึงเรื่อง trigger control ใช่ไหมอย่างของผมเนี่ยมันเป็นไกแต่งเลยเดี๋ยวผมก็จะเอาภาพ ใส่ภาพไก mil spec ให้ดูด้วยแล้วกันนะ แต่ว่าที่ให้ดูเนี้ยเป็นไกแต่ง อันนี้เป็นไกของ Geissele นะครับ นะครับ อันนี้เป็นไกของ Geissele นะ มันก็จะเป็นไกสองไกสอง stage จะ feel คล้ายๆไก Glock ก็คือกดเข้าไปมันจะมี จุดว่างของมันใช่ไหมเป็นเหมือนวอลใช่ไหม แค่นี้เป็นเหมือนวอล ประมาณสองพาวครึ่งนะ ประมาณสองปอนด์ครึ่งนะครับ ประมาณสองปอนด์ครึ่ง แล้วก็ตรงเนี้ย จุดวอลเนี่ยจนถึงเบรกเนี่ย อีกประมาณปอนด์ครึ่งนะครับ ซึ่งมันเบามากๆนะนี่ก็เป็น stock trigger นะนี่คือ mil spec trigger เลยที่หนักประมาณหกพาวครึ่งหกพาวครึ่งเจ็ดพาวประมาณนะครับ แล้วก็มันจะเป็นเอ่อ single stage นะ ก็คือ ถ้าเพื่อนๆซื้อไกแต่ง นิ่มๆพวกนี้มา มันจะสามารถทำให้แบบ พลั้งยิง แบบพวก double tap พวกอะไรเงี้ยได้ได้ง่ายก็คือแบบเหมือนแบบพลาดยิง double tap นะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งบางทีเราอยากจะแค่แบบขึ้นมาปุ๊บ ปั้งเดียวนะครับ แต่ว่าเราดันไปพลาดยิง double tap ดันไปอะไรเงี้ยมันก็ ใช่ไหมมันก็บางทีเราไม่อยากเราไม่ต้องการที่จะยิง double tap เพื่อเราต้องการที่จะซ้อมลูกเดียวบ้างหรือจะซ้อมแค่สองลูกบ้างแต่อาจจะพลาดไปยิงสามลูกสี่ลูกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องฝึกกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูก็คือการ dry fire นะครับซื้อไกใหม่มาซื้ออะไรใหม่มาอย่างเงี้ย หัด dry fire ที่บ้านใช่ไหมตั้งปืน low ready ก็ได้ หรือ low ready ก็ได้หรือ high ready ก็ได้นะครับ ก็เอาง่ายๆคือ ขึ้นใช่ไหมเข้า safe ใช่ไหม safety on ขึ้นมา เอ่อจาก low ready ใช่ไหม up ขึ้นมา ปุ๊บ ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่สามารถหัดได้ที่บ้านโดยที่ยังไม่เปลืองลูกนะครับ แล้วพอเรามาถึงสนามเนี่ย การที่หัดได้ที่บ้านเนี่ย พวก muscle memory ที่อยู่ในนิ้วเนี่ย มันสามารถเอามาใช้ได้โดยที่แบบว่า เราจะได้ไม่ต้องมาหัดแบบเปลืองลูกเยอะๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ
อันนี้ก็ช้อนหาง
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ประมาณ เจ็ดหลานะ ประมาณเจ็ดหลาจากเป้านะครับ ก็หัดง่ายๆ เพราะว่าอันนี้เราเหมือนมาหัดเพื่อ control trigger หัด trigger control นะ ก็เริ่มจาก single shot กันก็ได้นะครับ หัดช้าๆ อย่างที่ผมเคยบอกในบางวิดีโอ slow is smooth smooth is fast ใช่ไหม แต่เราก็ต้องพยายาม improve speed ตัวเอง เพิ่ม improve accuracy เพิ่ม skill ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจะมา slow ตลอดมันก็ไม่ช่วยอะไรถูกไหมนี่เราก็จะมาสาธิตเรื่องการยิงนะฮะการ control trigger กันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เพื่อนๆทำนะ สิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้เพื่อนๆทำเลยหลายๆคนเนี่ยชอบทำแบบนี้ ก็คือนิ้วเนี่ย นิ้วเนี่ยจะอยู่ห่าง อย่างนี้ใช่ไหม นิ้วจะอยู่ห่างอย่างนี้ ผมเห็นหลายคนมากเลยนิ้วอยู่ห่างอย่างนี้ แล้วดึง trigger อย่างนี้ นะครับ การที่ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า slap trigger หรือหรือถ้าแปลไทยตรงตัวแล้วก็ตบ trigger นะ เหมือนแบบ ดึงตบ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 เข้ามาคิดว่า มันทำให้เร็วขึ้นไม่นะครับ บางครั้งเนี่ยมันทำให้ช้าลงด้วยซ้ำนะครับทำให้ช้าลงไม่พอการคุม recoil มันก็ไม่ได้ เพราะว่าทุกครั้งที่เรา stroke นิ้วกลับเข้ามาเนี่ยใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนเราดึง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 แล้วจากเป้าที่เราเล็งไว้มันก็จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนนะครับ มันจะเป็นจังหวะวิเดียวกันกับที่เรา pull ปุ๊บเป้าเราก็จะเลื่อนนิดนึงซึ่งบางทีเราไม่รู้ตัวแล้วบางคนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมผมยิงไม่เข้าเป้าวะอะไรประมาณนี้นะเนี่ยดูอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ผม slap trigger เฮ้ยแต่แม่งเข้าที่เดิมสองอันเลย <laughs> เนี่ยผม slap trigger คือผมเล็งผมเล็งแถวๆเนี้ยแล้วพอผม slap trigger ใช่ไหม มันก็กระโดดขึ้นโดดขึ้นไปนี่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะจะ control trigger เนี่ย เราจะใช้ เราจะใช้ปลายนิ้วตรงนี้นะเขาเรียกว่า pad ใช่ไหมเราจะใช้ปลายนิ้วตรง pad นะครับจะเป็นใช้ปลายนิ้วแค่นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการยิงการยิงเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า reset trigger อยู่ตรงไหนใช่ไหมพอเราเอานิ้วเข้ามาอย่างนี้ นิ้วเราจะแช่อยู่บนนี้ เรายังไม่กดเราแค่สัมผัสไว้เฉยใช่ไหมครับ พอกด ป้างปุ๊บ จังหวะ reset เนี่ยจังหวะ reset เราก็จะถอยออก แค่นี้ ใช่ไหม ปืนไม่ว่าจะปืน เอ อาร์ ปืน carbine หรือปืน Glock อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจังหวะที่เราถอยนิ้วเพื่อไป reset เนี่ย มันจะทำมันจะมันจะมีเสียงแกลกเพราะว่าตัว trigger เนี่ยมันมันดีดเพื่อไป reset ของมันแต๊กของมันเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกได้แล้วก็มีเสียงนะครับ เพราะฉะนั้น feel ตรงนี้ว่าจุด reset มันอยู่ตรงไหน หัดจนหาหัด dry fire จนหาจุด reset ให้เจอนะครับ อยู่บ้านนะครับก็ rack ปืนแล้วก็แปะ rack ปืนแล้วก็แปะดู ลองดูเพื่อที่จะได้รู้ว่าเนี่ยตรงนี้นะคือจุด reset เราได้ถอยนิ้วได้แค่นี้ เราจะไม่ถอยนิ้วจนออกไปข้างนอกเพื่อเราไม่อยากที่จะ slap trigger กลับเข้าไปอีกใช่ไหมครับ นะครับก็ที่ให้เห็นเนี่ยมันก็เป็นประมาณเป็นประมาณนี้นะคือ key หลักๆเลยอะ key หลักเลยที่ไม่อยากให้เพื่อนๆทำก็คือการ slap trigger นะครับการ slap trigger เนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราเป้าเนี่ยมันเคลื่อนออกไปแน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงเลยคือ slap ปุ๊บปืนแม่งเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดแน่นอนนะครับผมเพราะนั้นเอาไป work on ตรงนี้แล้วก็สิ่งที่สองที่อยากจะให้ไปเรียนรู้ก็คือ จุด reset trigger อยู่ตรงไหนจุด reset trigger อยู่ไหนแล้วถ้าเพื่อนๆมีไกที่เป็นสอง stage ใช่ไหมไกที่เป็นสอง stage เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูว่า เอ้ยจุด wall มันอยู่ตรงไหน จุดช่องว่างมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม reset ตอนการ reset เนี่ยมันก็จะ reset อยู่แค่ wall ก็ปั๊บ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 กลับเข้าไปเราไม่ต้องโหเอาออกจนสุดจน เพื่อที่ว่าการยิงเร็วเนี่ย รู้จังหวะ reset เนี่ยมันจะทำให้ยิงเร็วขึ้นคุม recoil ได้ดีขึ้น นะเพื่อน ถ้าเพื่อนชอบวิดีโอนี้นะ แล้วได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ อย่าลืมนะ คอมเมนต์คุยกันด้านล่าง มีอะไรถาม มีอะไรตอบ อยากเพิ่มเติมอะไรพิมพ์คอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าครับ เฮ้ยน้องตะกล้อง น้องตัง มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหม ไม่มีเหรอ <laughs> ไม่ได้เตรียมมานะ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ สวัสดีครับ